เขาทำเหมือนที่บ้านมันนะ ทางเนาะ
จางรวย
ที่คือทางนะตานะ
ตาสิทางให้ตา
ตังมีไหมตังมีไหม ตังใส่หมอคน นี่เราก็รับแต่เดี๋ยว
ตาหลับแล้วหลับสบาย หลับสบาย
เนี่ย ตามสบายกันเลย ถ้าเป็นไฟเดียว ถ้าเป็นไฟเดียวตามเทพดาแต่เดี๋ยว ลูกเคยก็รับไหมแต่เดี๋ยว
ร้อยล้านพันล้านนะตานะ
อืมอย่าบังกล้องอย่าบังกล้องขอความร่วมมือ เพราะว่ามือกล้องไปถ่ายเอาภาพใบหน้าไม่ได้
ก็รับเองตัวเดียว ให้ไปให้ไปให้ไปขอรับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมาไม่มาเปล่ามากับเมฆพระเพลิงเจ้ามาเผารูปขันโทเวทนาขันโทสัญญาขันโทสังขารขันโทวิญญาณขันโทนิพพานปัจจโยโหตุ มาไม่มาเปล่ามากับเมฆพระเพลิงเจ้าเผารูปขันโทเวทนา นิจจาวัตสังขาราปาสังขายธรรมโนปาจิตวานิรุ ติเตสังอุปสมโมจาวัตสังขาราปะทวายธรรมิโนปาจิตวานิโรธาตามกรรมอันใดข้าพเจ้าจงนำมาสร้างทำนำสิ่งใดนักก็ดีเบาก็ดีมวลก็ดีสิ่งที่ไม่ควรก็ดีขอให้ทุกคนจงเอาอโหสิกรรมให้แก่พวกข้าพเจ้าจนถึงตราบเท้าเข้าสู่พระนิพพานปัจจโย จองจูโรโร ไปฟังนี่ฟังนี่ นิจจาวัตสังขาราปาทวยธรรมิโนอุปาจิตวานิโรธานติเตสังอุปัสโมสุโขอานิจจาวัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโนอุปาจิตวานิโรธานติเตสังอุปัสโมสุโขอานิจจาวัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโนอุปาจิตวานิโรธานติเตสังอุปัสโมสุโข นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิจาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวาติมาตัวเปล่า
มาตัวเปล่า
กลับตัวเปล่า
กลับตัวเปล่า
อิติปิโสภะคะวา
อิติปิโสภะคะวา
ข้าพเจ้าขอเผา
ข้าพเจ้า ขอเผา
ขอเป็น
ขอเป็น
อัมพวัน
อัมพวัน
มามืด
มามืด
กลับมืดมาตัวเปล่า
กลับมืด มาตัวเปล่ากลับตัวเปล่า
กลับตัวเปล่าอิติปิโสภะคะวา
อิติปิโสภะคะวา
ข้าพเจ้าขอเผา
ข้าพเจ้า ขอเผา
ขอเป็น
ขอเป็น
อัมพวันมามืดกลับมืดมาตัวเปล่า
อัมพวัน มามืดกลับมืด มาตัวเปล่ากลับตัวเปล่า
กลับตัวเปล่าอิติปิโสภะคะวา
อิติปิโสภะคะวา
ข้าพเจ้าขอเผา
ข้าพเจ้า ขอเผา
ขอเป็น
ขอเป็น
อัมพวันมามืด
อัมพวัน มามืด
กลับมืดมาตัวเปล่ากลับตัวเปล่าอายัมปิโขเม
กลับมืด มาตัวเปล่ากลับตัวเปล่า ยังปิโขเม
เอวังภาวี
เอวังภาวี
เอวังธัมโม
เอวังธัมโม
เอวังอนัตถิโต
เอวังนัตถิโตโสสุ
โทโส มุสา
มุสะ
อคีทานัง
อภิธานัง
จุติ
จุติ
จุตัง
จุตัง
อรหังจุต
อริหังจุติ
ลึกแค่เส้น